ข่าวดีนะครับสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับซื้อรถที่วิสารออโต้คาร์วันนี้รับประกันสูงสุดถึง 4 ปีหรือ 40,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ซื้อรถที่วิสารออโต้คาร์สบายใจได้ครับ สวัสดีครับ พบกับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผมวันนี้ผมมีรถตู้ครอบครัวน่าใช้ 1 คันมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ Toyota Ventury จุดเด่นของเขาคือประตูสไลด์ทั้ง 2 ฝั่งนะครับผมและคันนี้เจ้าของติดตั้งเครื่องเสียงมาให้แล้ว มี power amp แยกมา 2 ก้อนนะครับ มี subwoofer ให้มาด้วย ติดจอมาให้พร้อมเดินไฟมาสวยพอดีนะครับผมไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับผมและคันนี้ผมบอกก่อนเลยเป็นรถบุคคลนะครับ ซื้อสดไม่มี VAT ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้ภาษีรายปีเป็นรถรย2ภาษีแค่ปีละ 1,900 บาท ซึ่งคุ้มมาก ๆ กับรถที่สมรรถนะขนาดนี้ไปได้เยอะขนาดนี้นะครับ รถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Ventury รุ่นย่อย 3.0G ปี 2017 ไมล์แสนกว่าๆส่วนราคาออกห้างป้ายแดงเป็นล้าน วันนี้วิสารออโต้คาร์นำมาขายในราคาเพียงแค่ 839,000 บาทเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาชมว่าเขามีสภาพเป็นอย่างไร มีฟังก์ชันอะไร เจ้าของเดิมทำอะไรมาให้บ้าง ตามผมมาดูครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
มาครับ เราจะเริ่มที่ฝากระโปรงนะครับผม เปิดขึ้นมาเลย อ้าว ไม่มีเครื่องยนต์นะครับผม แต่ข้อดีคือทำให้เราเห็นโครงสร้างของรถคันนี้ชัดเจนมาก ถ้าเคยชนมานะ ไม่รอดแน่นอนมาดูกัน คุณจะเห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวก coolant ต่างๆนะ เรามาเริ่มที่น็อตฝากระโปรงครับ น็อตไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับผม ฝั่งนี้ฝั่งคนขับบ้าง ไม่เคยถูกแกะขันไข และบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับผม นี่เลยโตโยต้าคมๆ ถ้าเคยชนมานะ ผมบอกเลยหายไปแล้ว เนี่ยคือข้อดีทำให้เราดูโครงสร้างง่ายมากครับ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมไฟหน้าจะเป็นโคมแบบ multi-reflector นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกกันชนหน้าจะมีเซ็นเซอร์มาให้ รูปแบบการขับขี่จะเป็นการนั่งอยู่บนล้อรถยนต์แบบนี้ คุณจะเห็นเลยนะ ซึ่งถามว่าต้องปรับตัวไหมใครที่ไม่เคยขับรถแนวนี้อาจจะต้องปรับตัวบ้าง แต่ถ้ากังวลว่าจะขับยากหรือไม่ ผมบอกเลยครับ ไม่ยากนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปทดลองขับให้ดูมาดูกัน บางคนกลัวว่าเฮ้ยวงเลี้ยวจะกว้างหรือเปล่าอะไรยังไง ผมบอกเลยรถแบบนี้ไม่ได้ขับยากนะครับ แล้วทำให้เรากะวงเลี้ยวได้แคบขึ้นด้วยนะถัดมาเรามาดูกันต่อนะครับ มาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องอยู่ตรงนี้ครับ นี่มานี่ ห้องเครื่องจะอยู่นี่นี่คือเบาะผู้โดยสารด้านหน้าดูเลย คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซีนะเครื่องยนต์เป็นรหัส 1KD ครับ คันนี้ให้กำลังสูงถึง 136 แรงม้าเครื่องยนต์แห้งๆเดิมๆแต้มสีมาร์คสี QC โรงงานอยู่ครบและใช่ครับอันนี้คือเครื่องยนต์เดียวกับ Fortuner นะครับและก็ Toyota Vigo ทนแน่นอนเครื่องยนต์ตัวนี้นี่เขาบอกว่าทนซ่อมก็ถูกใช้ไปอีกยาวๆปัญหาไม่จุกจิกเลยนะครับดีมาก ตามมาดูกันต่อครับกระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมนะครับผมเป็นปรับนะครับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับผมมาดูกันที่ล้อนะ ล้อจะเป็นล้อขอบ15เดิมจากโรงงานซีรีส์ยางจะเป็น 20570R15 ครับยางเป็นยางกลางปี 2022 ยางใหม่ๆซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนใช้ต่อยาวๆนะครับ นี่ครับประตูสไลด์นะครับผมทั้งสองฝั่งนะ นี่เลยนะครับ แล้วนี่ผมเปิดไว้ให้แล้วมาดู ผมบอกแล้วเจ้าของเดิมทำเครื่องเสียงมาให้เนี่ย power amp 2 ก้อนนะครับผมเจ๋งปะล่ะ เนาะ โอเคครับไปดูต่อท้ายรถกันดีกว่าครับ มาดูต่อท้ายรถนะครับผมเรามาเริ่มที่ตรงกลางนะจะตกแต่งเป็นโครเมียมนะฟอนต์เวนจูรี่นะครับผมไฟท้ายขนาดใหญ่เป็นหลอดไส้ข้อดีคือมันไม่ล้ำลงมาที่ฝาท้ายนะครับผมเพราะฉะนั้นการ maintenance อะไรนะครับก็ไม่ยุ่งยากหลอดไส้ก็ค่าหลอดไม่ถึง100นะถูกมากๆนะนี่โลโก้นะครับตัว G ของเขานะครับผมเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูดีกว่า นี่เบาะแถวหลังก็จะเป็นการนั่งสี่นะเจ้าของเดิมไปติดกล่องซับมาแล้วโดยปกติเราจะพับขึ้นด้านข้างเนาะก็จะมีพื้นที่แบบเยอะๆใช่ไหมอันนี้ก็จะสูญเสียพื้นที่หน่อยเพราะว่ามีกล่องซับแต่ก็พับเบาะขึ้นด้านข้างแล้วก็วางของบนกล่องซับก็พอได้อยู่ครับ ทีนี้มาดูโครงสร้างกันดีกว่า น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะขันไขนะฝั่งขวา ฝั่งซ้ายด้วยน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะขันไขนะครับผมโครงสร้างเดิมแน่นอน 100% ครับแล้วพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ยังอยู่นะนี่อยู่นี่ นะครับ ยังอยู่ครบนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถแล้วไปทดลองขับกันครับตามผมมาครับ ภายใน Ventury นะครับผมกว้างขวางอยู่แล้วแหละนะสไตล์รถตู้นะครับเรามาดูกันสภาพสวยมากๆคอนโซลครับมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะครับผมมีเก๊ะเก็บของนะครับ นี่นะครับมีที่เสียบ USB มาให้ด้วยนะ โอเค พวงมาลัยนะครับผมไม่มีรอยลอกเลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับไฟหน้ามีระบบออโต้มาให้ตรงกลางเจ้าของเดิมไปใส่วิทยุจอ Android Alpha Acoustic มาให้ซึ่งเป็น Mirror Link กับจอด้านหลังด้วยเดี๋ยวพาไปดูจอด้านหลังนะครับผมโอเคแล้วถัดมานะแอร์เป็นระบบ manual ครับ มีปุ่มเปิดปิดแอร์หลังครับและไฟด้านหลังนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนี่ มี EQ มานะครับผม อยู่ที่บริเวณนี้นะครับ ผมบอกเลยเปิดเพลงนี่เสียงดุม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 นะ ประทับใจแน่นอนนะคุณภาพเสียงนะครับผมลองเล่นดูและเบื้องต้นนะครับผมสภาพเบาะเป็นเบาะหนังสภาพสวยงามมากๆนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันทางด้านท้ายดีกว่าอยากเห็นด้านท้ายมากกว่าด้านหน้าแน่นอนไปดูข้างหลังกันครับ เริ่มต้นจากการเดินขึ้นรถนะครับผมมันจะมีบันไดเสริมข้างเพราะฉะนั้นแล้วขึ้นไม่ยากครับขึ้นไปเลยนะครับ โอเค มา เบาะข้างหน้าก็จะเป็นแบบกัปตันซีทนะครับนั่งแยกกันไปเลยนะก็ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังสภาพสวยงามนะครับมีฟอนต์เวนจูรี่ด้วยนะครับผมเบาะที่นี่ก็จะนั่งเป็นปกติมันจะเป็น2 3 4เนาะอันนี้ก็จะเป็น2 2 4นะครับผมก็ทำให้ข้างหลังก็นั่งสบายด้วยเช่นกันนะตัวเบาะก็มีพนักเท้าแขนแยกมาให้นะครับอย่างนี้ โอเคนะมีม่านมาให้ด้วย ได้ความเป็นส่วนตัวนะครับผม นี่นะครับ แอร์นะครับอยู่ที่ปรับแอร์อยู่นี้เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเทียบเลยระหว่าง ปิดเปิด1เปิด2แล้วก็เปิด3ผมคิดว่าเสียงในคลิปอะมันต้องต่างกันบ้างแหละและนี่คือหน้าจอครับนี่เอาลงมาเลย อันนี้เป็นหน้าจอนะครับผม Mirror Link กับข้างหน้านะครับผมนี่นะตัวนี้สามารถเปลี่ยนไฟรอบขอบได้นะเห็นปะ อันนี้ก็ถ้าใครมีลูกน้อยนะครับผมหรือเดินทางต่างจังหวัดไกลๆผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีมากนะจะได้ให้เขาดูหนังดูการ์ตูนนะครับยาวๆนะไม่น่าเบื่อนะครับนั่งในรถนะครับผมโอเคเลยผมคิดว่าฟังก์ชันมันก็ค่อนข้างจะครบครันมากๆคันนี้ดูดิพื้นที่ก็กว้างอะไรอะไรก็ดีราคาก็ประหยัดไปเยอะเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับมาดู feeling ของรถคันนี้กันดีกว่าครับตามผมมาครับ มาครับเราไปทดลองขับกันนะครับผม บาย เฮ้ยเจ๋ง ATV มาครับ รู้นะว่าเนี่ยการเลี้ยวมันไม่ได้กินเลนนะครับเห็นไหมผมยังไม่พ้นเลนแรกเลยนะ ขับง่ายอยู่ครับไม่ได้ขับยากนะครับ แต่ก็ต้องปรับตัวจริงๆสำหรับคนที่ไม่เคยขับรถที่แนวแบบนั่งอยู่บนล้อนะครับ คือ Ventury เนี่ยต้องนับเป็นรถสุดคุ้มคันหนึ่งนะเพราะว่าด้วย สมรรถนะก็ดีนะช่วงล่างโอเคเลยดูนะนุ่มๆสบายๆเลยนะครับแถมยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะแล้วก็ด้วยราคานะครับที่ทำให้เขาค่อนข้างจะเป็นรถสุดคุ้มในเวลานี้นะครับ ลงเนินสะพาน โอ้สบายๆเลย ลองเข้าโค้งนะครับ ช่วงล่างไม่มีเสียงนะครับรถคันนี้สมบูรณ์ดีนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยไม่ได้หนักนะ เผื่อมีคุณผู้หญิงอยากจะรู้ว่าตัวเองสามารถขับ Ventury ได้ไหมผมบอกเลยขับได้สบายๆมากครับ เดี๋ยวเราไปลองอัตราเร่งตรงทางตรงกันดูนะครับ ในข้างหน้าเดี๋ยวพ้นโค้งไปเดี๋ยวผมจะลองเร่งแล้ว เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม 3,000 ซีซีนะ 136 แรงม้าเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวรู้กันครับ101แล้วผมขอถอนคันเร่งนะครับ ผมว่าโอเคนะอัตราเร่งก็ค่อนข้างจะมาเลยล่ะแน่นอนเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องวีโก้เครื่อง Fortuner อยู่แล้วนะครับผม ก็กำลังก็เหลือๆสบายๆนะ รถคันนี้สมบูรณ์ดีมากนะครับผมบอกเลยนะครับผมทัศนวิสัยตอนขับขี่ก็นั่งอยู่สูงกว่าพื้นแล้วก็เห็นได้ไกลนะครับเนี่ยผมมองข้าม CRV ได้นะครับผม มาครับเดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกทีครับตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Toyota Ventury คันนี้เจ้าของเดิมทำมาให้ซะแบบพร้อมใช้งานเลยนะต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้พร้อมมากๆเอาไปขับได้เลยเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะถ้าซื้อสดคันนี้เป็นรถบุคคลไม่มี VAT ครับแต่ถ้าอยากจัดไฟแนนซ์เรามีโปรโมชั่นดีๆไว้รอต้อนรับแน่นอนไม่ว่าจะเป็นขับฟรี90วันฟรีดอกเบี้ย1ปีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.5% ตลอดอายุสัญญาผ่อนยาวๆได้84งวดเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปผมมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้ววันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับสวัสดีครับ